เอาละครับผมวัยรุ่นทุกท่านผมผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันก่อนเลยละกันนะตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่ใน YouTube ของเด็กใต้ E-sport กันนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาเจาะลึกเรื่องหมานะผมนะ ตามสายนะหมาเบลดหมาหมาพุ่ง หมาเจาะเกาะเอ้ยหมาเบลดพุ่งแล้วก็พาราทองครับผมนะคุณผู้ชมนะ ไอ้นี้ก็ อัพแบบสไตล์ผมนะครับผมนะคุณคุณผู้ชมสามารถไปปรับแต่งกันอีกทีได้นะผมนะผมอาจจะอัพไม่ไม่เหมือนใครนะครับผมนะแบบบางคนแบบว่าเออพี่ skill นี้ดีกว่าไหมพี่ดีกว่าไหมพี่อะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะอันนี้แบบสไตล์ผมนะผมนะก็ก็มาเริ่มกันเลยผมไอ้ไอ้นี้ผมก็อัพแล้วนะผมนะแต่ว่าผมจะลงทุนให้หรือผมเราจะดูไปไปพร้อมกันเลยมาเราดูไปพร้อมกันเลยมา มาเริ่มจากรี skill ก่อนเลยแล้วกันผม ไอ้นี่รีรีสเตนี่ผม อ่ารีอ่ะรีอ่ะ อ่ามาเรารี skill เดี๋ยวเราไปที่ห้องโน้นดีกว่าอันนี้ครับผมอ่ารี skill ผมไอ้นี่หมาหมาเบลดนะครับผมนะเดี๋ยวหมาเบลดผมจะอัพให้ดูก่อนก่อนเลย อัพอันนี้สามครับผมแล้วก็อันนี้สองอยู่แล้วผมไม่ต้องกลัวครับแล้วก็ดับ double R นี่ผมอัพอัพไว้สามก่อนนะเผื่อเผื่อแบบ skill ไม่พอนะผมนะ เออไอ้นี่หมาเบลดหมาเบลดเจาะเจาะแท้นะ นี่เจาะแท้เจาะแท้นี่หลายคนถามว่าอันนี้อันนี้จำเป็นไหมอันนี้จำเป็นมากเลยนะครับผมนะเพราะว่ามันบวกค่าความเสียหายในการโจมตีแล้วได้ได้รับโอกาส เอ พี ด้วยเนี่ยหลายคนถามผมนะว่าพี่หมาเบลดควรอัพไหมพี่ควรอัพนะผมนะผมให้คำตอบไป อ่าไอ้นี้ก็เล่นไปอ่าไอ้นี้ก็ อันนี้เบสเบสแท้นี่ผมจะให้บัตร เอ้ยเบสเจาะอย่างเดียวผมจะให้บัตรแฟงสองพอนะผมนะเพื่อจะไปอัพ skill อื่นด้วย แล้วก็ Zero Style แล้วก็อันนี้สี่ไปเลย เพิ่มเพิ่ม ล่างล่างดำสองครับผมคุณผู้ชมเพิ่มนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ไปต่อที่สาย A ผมสาย A เราเจาะเทเราต้องอัพอันนี้เต็มสี่เนี่ย ต้องขอสี่เลยนะผมนะขอสี่เลย เพิ่ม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 อ่าแล้วก็จะเหลือหนึ่งใช่ไหมเหลือเศษหนึ่งแล้วก็ดูกัน ถ้าคุณผู้ชมอยากได้อาร์ตอาร์ตเบรกเกอร์ระยะไกลอ่ะก็ก็ก็อัพก็อัพไปครับผมแต่ว่าถ้าว่าไม่อยากไม่อยากได้อ่ะ ไปลงอันนี้ก็ได้อันนี้ผมไม่เลือกสองตัวเลือกนะผมนะเอาเอาเป็นเอาเป็นว่าผมลงอาร์ตเบรกเกอร์ก็ได้อ่ะปึ๊บไป อาร์แคนเซิลอาร์ตเบรกเกอร์ ก็อันนี้ฟันไม่รู้จบต้องอัพอยู่แล้วครับผมนะเพราะว่าเราเป็นหมาเบรดนะครับผมนะปึ๊บ แล้วก็บัตรแฟงนี่แนะนำทุกสายครับผมแล้วก็ไอเนี้ยมันจะตีแรงขึ้นนะนี่เพิ่มผลของเนี่ยนี่ปึ๊บเอ๊ะ ไปเรียวมันจะตีแรงขึ้นนะครับผมนะก็โพกนานขึ้นด้วยนี่ดีกันเลยทีเดียวตอบโจทย์เลยผม ก็อันต่อไปผม cooldown กับไอเบเกอร์ครับผมอันนี้เลือกได้ผมแต่ว่าผมแนะนำให้เป็นทางด้านของไอเบเกอร์ก็ได้นะผมนะ อ่าลองไอเบเกอร์ก่อนเนาะ แล้วก็กระจกครับผมไอโฮ Holy Sword เนี่ยไม่ต้องเอาก็ได้นะครับผมนะ ปึ๊บนี่แล้วก็เศษสองใช่ไหม เศษสองแล้วอ้อจิตวิรบุรุษลืมเอานี่จิตวิรบุรุษแล้วก็ มันก็จะจะเหลือสองทางเลือกครับผมนะก็ตอนนี้ผมแปดแปดแปดห้าไง ปึ๊บเอาผมผมเอาเอาอันนี้ไปสมมุติสมมุติเพราะว่าคุณผู้ชมสมมุติว่าคุณผู้ชมเลเวลเก้าเก้าเก้าสักสิบห้าล่ะแล้วดู C ล่ะเดี๋ยวผมลองเปิด ลองเปิด C เวลเก้าสิบห้านะผมนะ ปึ๊บ สักครู่ผม แหมลืมจัดมาเลย ผม เดี๋ยวผมลองเปิด C เก้าสิบห้า ให้ดูนะนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม อันนี้ผมก็มาอยู่หน้าอัพ skill นะอ่าลองเปิด C เก้าสิบห้า ดูนะปึ๊บปัดไม่รู้จบ เอส พี เฮิบ อาร์เบรเกอร์แล้วก็เอ่อกระจกครับผม แล้วก็อันนี้ เฮิบแล้วก็เอ่อ อีกอันนึงเนี่ยเราต้อง มันเหลือเศษหนึ่งใช่ไหมเศษหนึ่งเนี่ยผมผมไม่เลือกผมระหว่างต้านต้านสถานะกับไอ้ cooldown ผมแต่ว่าอ่าอ่าเราสไตล์ผมผมต้านสถานะก่อนละกันนะผมนะก็นี่ก็คือสลับหมาเบ็ดคร่าวๆของผมนะผมนะแล้วก็ไอเนี่ย skill เนี่ยถ้าว่าจะเอาอ่ะมันต้องมีอันนี้อัพบัตรแฟงหนึ่งแล้วก็ต้องมีอันนี้ด้วยนะผมนะถึงจะได้ครับผม แล้วก็ skill นี้อะไรวะ มันต้องมีอันนี้ถึงจะได้ครับผมแล้วก็ส่วนสเตเดี๋ยวขอปิดอันนี้แป๊บนึงครับผม แล้วก็ส่วนหมาสเตหมา เอ ที เค ก็แน่นอนเลยผมมามาเดี๋ยวเดี๋ยวเราอัพให้ดูกันเลยครับผมนะ อ่าตอนนี้ก็เลือดเริ่มต้นพันสี่สิบนะวิ่งช้าผมวิ่งช้าอันนี้ผมใส่ ห้าสองนะยัด attack ไปเลยผมหมาเจาะเจาะเทนะที่ผมผมจะสอนอัพ เออเจาะแท้ผมอัพไปเลยครับ attack ยัดให้ตันครับยัดให้สุดครับ อันนี้เซตผมก็อันนี้ก็เซต อาร์ พี เดิมๆเลยนะครับผมนะ ตันยังวะนี่ตันแล้วผมอันนี้ก็โนวิด อาร์ พี เดิมๆครับผมหมวก อาร์ พี ครับผมแต่ว่าตามนี้ถ้าว่าถ้าว่าเล่นอ่ะให้เอา attack นะผมอ่าเซต attack มาก็ได้นะครับผมนะ มันจะได้เจาะเจาะที่แบบเกือบสองร้อยห้า สองร้อยหกประมาณนั้นนะผมนะเอา เอ ที เค ครับผม เอ ที เค เรายัดเต็มแล้วประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเก้ากับบวกหกเก้าสิบสามนะผมนะก็ถือว่าแรงกันเลยทีเดียวครับผมนะประมาณเกือบสองร้อยเจ็ด สองร้อยหก สองร้อยห้านะ เอ ที เค ผมต่อมาอัพ เอ จี ครับผม A เอ จี นี่ ก็สำคัญครับผมขอขอสัก ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม ผมแล้วก็ไปลงวิทย์ด้วยวิทย์นี่วิทย์ที่ผมจะให้เนี่ยสัก ถ้าเวลเก้าถ้าว่าเอาเอาเวลแปดห้าก่อนดีกว่าเราพูดถึงแปดห้าก่อน พูดถึงแปดห้าเนี่ยเวลพันไอพันสามเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับผมแต่ว่าไปลงแต่ว่าเนี่ย ผมอยากให้ถ้าถ้าว่าคุณคุณผู้ชมเล่นหมาเบรดอะผมอยากให้แอบแอบไปลงชาด้วยนะ ก็คือเราเราจะได้โพวกนานๆหน่อยนะครับผมนะแอบไปลงช้าผม เราแบ่งไปลงชาสัก เอ่อลงแบ่งไปลงชาสักสามสิบก็ได้ครับผมผมไม่ผมไม่เก้าห้าทีอะนะผมนะอันนี้ก็อัพตามเวลแปดสิบห้านะผมนะเราแบ่งแบ่งไปลงชาสักสามสิบก็ได้นะผมนะอ่าเดี๋ยวผมจะลงชาให้ดูผม เพิ่ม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  อ่า นี่พอเราใส่เซตชาใช่ไหม นี่ชาผมสี่ห้าด้วยแหละ นี่อันนี้เซตชาเราเก้าสิบแล้วทำไงก็ได้ให้ชาประมาณร้อยห้าตอนนี้เก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ตอนนี้ร้อยสี่สิบ เอ้ยไม่ใช่สิถ้าว่าใส่เซตชาก็เกือบสองร้อยนะผมนะก็ได้อยู่เลยทีเดียวก็แจ๋วครับผม ก็เออแล้วก็ยัดต่อผม เพิ่มเพิ่ม แล้วก็เราเดี๋ยว แล้วก็เราก็พันสามครับผมถ้าว่าคุณผู้ชมอยากลงชาต่อก็ลงได้ผมน่าจะได้พวกนานขึ้นแต่ว่าไอ้นี้เลือดพันสามผมว่า มาเบสอะมันไม่เน้น พี วี พี ไง ผมว่าอืมเพราะนั้นเราวิทย์อีกสักหน่อยไหม พันสี่ ห้าจุดสามวิ่งได้นะผมโพวกโพวกก็ถ้า โพวกก็เกือบวิ่งหกแล้ววิ่งห้าจุดเก้าครับผมเพราะว่าโพวกมันบวกมาหกใช่ปะเต็มผิด ก็อัพชาไปยัดชาไปก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับหมาเบลดนะผมนะ skill เดี๋ยวผมลองลากให้ดูผมว่ามีกี่ skill นี่อ่าอ่าเดี๋ยวผมลองลากให้ดูผมว่ามีกี่ skill ครับผม ปึ๊บ ลากตามตามมือผมเลยนะที่ว่าผมถนัดอ่ะ หนึ่งสองสามไอ้นี่ต้องห้าผม ก็เราได้อาร์เบเกอร์มาด้วยด้วยดีกว่า แล้วก็กระจกครับผม อันนี้พุ่งครับ อืม โพวกโพโพวกไว้ฝั่งนี้ดีกว่า เซเซโร่สองเอาเคาน์เตอร์สอง กระจกปึ๊บ จอเกาะสี่ไปแล้วก็ล่างดำครับผมนี่ก็ skill ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็เอ่ออันนี้ครับผมเบสซองก็มีครับผมหมายแห่ ก็หมาเจาะสลับผมก็ประมาณนี้ครับผมนะมาต่อไปเลยผมหมาพุ่งครับผมหมาหมาพุ่งหมาพุ่งก็ก่อนหนึ่งก็รี skill ก่อนครับผม หมาพุ่งไปหมาพุ่ง หมาพุ่งก็อัพไอ้นี้ตันเหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมครับผมผมจะไว้สักสามนะผมนะ หมาพุ่งหมาพุ่งหมาพุ่งนี่ก็คือว่า เรียกได้ว่าเบลดแท้เลยก็ได้ก็ว่าได้นะผมนะ เบลดแท้เบลดแท้ ผมขอดูหน่อย ขอดูที่ผมทำไปก่อน นี่ผมจะอัพเป็นเบดเบดแท้เลยนะผมนะแบบมีทุกอย่างเลยในเบด มามาพุ่งมาพุ่ง เอาเอาแบบเผื่อเผื่อเจาะไว้ด้วยนะผมนะนี่อันนี้ก็เบรกครับผมแล้วก็อ่าอันนี้จะไปลงสีครับผม อันนี้ลงสักสองพอครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจเจาะมาเจาะขนาดนั้นไงเราตั้งใจมาพุ่งครับผมนะแล้วก็เอ่อ ไอเนี้ย ฟันฟันไม่รู้จบนี่ส่วนตัวผมว่าไม่ต้องไม่จำเป็นนะผมนะเพราะว่าเรา เราเน้นพุ่งมันจำเป็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดู มาลองลองไม่ใช้ก่อนฟึบฟึบอัพไป S S P ลดการเสีย เอส พี ห้าจาก skill เนี่ยมันนับเป็น skill ได้ไหม เปลี่ยนจาก นับเป็น skill ไหม ผมไม่แน่ใจว่ามันนับเป็น skill ไหม ถ้าว่านับเป็น skill เนี่ยก็แนะนำให้กดไปผมนะ เจาะ อ่ะเออผมว่าผมแนะนำดีกว่าสมมุติสมมุติเราเปิดเราเปิดมามาใช่ไหมเราจะได้ลดลดเราจะได้เหลือเหลือ เอส พี เอาเอาไว้พุ่งครับผมโอเคแล้วก็เนี่ยอาร์เบเกอร์ก็แนะนำให้ใส่เหมือนเดิมครับผม ไอไอกระจกเนี่ยจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้ผมอ่ะคราวนี้เราลองอัพ cooldown อ่ะแล้วก็เล่นกระจกแล้วก็แล้วก็ประมาณเดิมเลยผมนะ แตกต่างอะไรไม่เยอะผมอ่ามา เราเราลองไปดูในนู้นดีกว่านะถ้าว่าเราตันเก้าห้าผมนะมามาเรามาดูกัน นี่มาเก้าห้านะ ปึ๊บอันนี้ก็ปึ๊บปึ๊บฟันไม่รู้เอ้ยฟันไม่รู้จบเราเราไม่เอานะเราไม่เอาแต่ พอพอเจาะพอผมไม่ต้องขนาดนั้น ติวการ์ดพัดแล้วก็นี่ก็แตกต่างกันไม่มากครับผมนะแตกต่างกันไม่มากเลย แล้วก็ อ่าสเตย์ผมแน่นอนครับผมเราต้องใส่เทลอยู่แล้ว ต้องยัดเทลอยู่แล้วเราหมาเราเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลากมาก่อนเลยอ่ะ มันใช้ เอช พี สี่สิบห้า กับ หกสิบ ครับผม ถ้าเราไปยัด Attack เราก็จะไม่มี มันก็ไม่มีเปิดครับผม คือจุดประสงค์คือเราต้องเกิดมาเปิดเลยครับผมนะ อ่าเดี๋ยวเราผมลองใส่เซตเทลไว้ด้วยนะผมนะ เซตเทลของผม นี่ก็โนวิดแล้วก็อันนี้ก็บวกสิบหกครับผม นี่วิ่งห้าเลยนะ ขนาดยังไม่ยัดอะไรเลย เรายัดเทลไปแล้วผม ใส่เทลไปเลย ยัดเทลไป อ่า เทลตันเลยนะผมนะ ตันที่สามสิบเก้านะครับผม เทลตันที่สามสิบเก้าโอ้ไม่ใช่สามเก้าเดี๋ยวนู่นู่นู่พุ่งมาห้าสิบครับผม พุ่งมาห้าสิบครับ มาถึงเปิดอันนี้ มาถึงเปิดอันนี้ได้คือจอบตอบตอบโจทย์เลยผมนะ สี่สี่สิบห้าแล้วก็เราก็เปิดเออเรามาพุ่งครับผม ห้าสี่สิบห้าปุ๊บเปิดไป มันลดครึ่งหนึ่งโอ้โหเราก็เหลือเจาะครับผมนะเหลือยี่สิบสองยี่สิบยี่สิบสองกับห้ายี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดแล้วโอ้โห ก็คือว่าถือว่าดีเลยทีเดียวครับผมนะ แล้วก็ต่อมาครับผม วิทวิทครับ วิทก็ต้องมีไว้หน่อยครับผม เหมือนเดิมครับหมาหมาหมาเบสประมาณพันสามพันสี่ครับผมแต่ว่าถ้าเก้าห้าเนี่ยสักสักเกือบ พันห้าก็กำลังดีครับผมนะ เอ จี เอ จี ตั้งห้าจุดสาม นี่ เอ จี ห้าจุดสามแล้วก็เอาวิท เราวิทวิทเราเราเราใส่ใส่ไปพันสี่ดีกว่าเอ้นี่วิทพันสี่เลยแล้วกันนะผมนะ แล้วก็ เอ จี เอ จี ของห้าสี่ห้าสี่แล้วก็ เอาแบ่งยี่สิบเจ็ดไปลงชานะผมนะ เพื่อเราจะพูวกนานๆหน่อยเราจะได้ได้เปรียบนิดนึงครับผมนะเวลาสู้ผมนี่ก็ประมาณนี้นะผมนะ นี่ skill ก็เดี๋ยวลองลากให้ดูว่าผมว่ามี skill อะไรบ้างเหมือนเดิมครับ ก็ skill ก็ผมว่าก็ไม่ได้ไม่น่าต่างกันเยอะนะ ผมลองลากให้ดู เจ็ดซอง เอาอันนี้เอาไปดีกว่าลองเอาเอ้ยเราต้องเอาหนึ่งไว้นะ นี่ไอหมาหมาพุ่งนี่ผมว่าก็เก่งอยู่นะก็เก่งใช้ได้ครับผมนะเก่งพอประมาณครับผม มันไม่ใช่ทางของผมไง ผมเลยไม่ชอบนะผมนะ skill ก็ประมาณนี้ครับผมนะ skill ประมาณนี้ครับผมมาต่อไปผมมามารีเป็นหมาลูกรักของผมกันเลยนะผมนะนั่นก็คือว่า หมาทองกันนั่นเองครับผมหมาทองหมาทอง ไป let's go ไป หมาทองครับผมนะตอนนี้กี่นาทีนาทีแล้ววะสิบเอ็ดนาทีแล้วโอเค หมาทองลูกรักผมผมไปสามเหมือนเดิมแล้วก็ เฮิบเฮิบเฮิบอันนี้ผมแบ่งครับผมอันนี้แบ่งไว้อยู่แล้วหมาทองที่ผมจะอัพนะ หมาทองก็มานี้ผมสี่อันนี้ก็หนึ่งครับผมแล้วก็เจาะปุ๊บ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 อันนี้ผมขอเนี่ยขออธิบายก่อนก่อนเลยคุณคุณผู้ชม นี่ ไอไออันเนี้ยมันเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะมันเพิ่ม เอช พี ด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็ damage ก็แรงด้วยนะที่ดาบก็ตอบโจทย์อยู่เหมือนกันผมก็ดีนะไอ skill ก่อนนี่ ที่ทำให้หมาพาราไม่ เค โอ ก็คือ skill นี้นะผมนะ เห็นหลายคนถามทำไมหมาพาราล้มยากจังพี่ก็คืออันนี้ผม นี่ประมาณนี้ผมนะแล้วก็บัตรแฟงก็คือว่าเบสเออเบสเบสแฟงไม่ใช่บัตรแฟงเบสแฟงนี่บางคนอ่ะเวลาเล่นหมาแบบหมาหมาหมาพุ่งหรือหมาเออหมาพุ่งนั่นแหละบางคนไม่ไม่ใส่สามนะบางคนใส่เป็นหนึ่งแต่สำหรับผมผมแนะนำไม่ใส่สามนะอันนี้ก็คือสไตล์ผมนะคุณผู้ชมสไตล์ผม เอารู้ไว้ก่อนว่าคือสไตล์ผมครับผม ก็ เราเหลือเราเหลือเศษห้ามาใช่ อืมอันอันนี้ผมจะเล่นพาราแบบมีกระจกครับผมนะเพราะว่าแบบเวลาผมเจอแมวอ่ะแบบมัน combo ใส่ผมอ่ะแล้วผมไม่ไหวผมคือว่าผมไม่ไหวคือว่าต้องมีกระจกจริงๆครับผมนะแล้วพุ่งสองผมถ้าพุ่งหนึ่งมันไม่มี damage เลยไง พุ่งสองแบบพอมี damage อยู่หน่อยครับผมแล้วก็ provoke ครับผมแล้วก็ cancel ครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะผมนะมาพาราของเราครับผม ต่อมาเป็นที่ skill ของ skill C ครับผม skill C skill C มาบัตรแฟงก็ขาดไม่ได้แล้วก็จิตวิรบุรุษ เอส พี นี่หมาพาราต้องการร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมเดี๋ยวผมลองรีรีรีชุดนึง ไม่ เอส พี น้อย เอส พี น้อยน้อยยัง นี่ห้าสิบเอ็ดแล้ว ดาบสามทำลายเนี่ยเมื่อก่อนผมผมเล่นนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่เล่นแล้วครับผมผมไม่เล่นแล้ว ขอไม่เล่นแล้วนะแล้วก็ cooldown ผม cooldown ซี ดีนี่ตอบโจทย์อยู่เหมือนกันครับผมดีเหมือนกัน ก็เพิ่มกระจกสะท้อนเงานี่ประมาณนี้นะผมนะสำหรับใครคิดว่าพี่แล้วแล้วแล้วถ้ามาเก้าห้าล่ะอันนี้ผมขอไม่เปิดเว็บนั้นนะเพราะว่ามันเห็นอยู่แล้วเนี่ยถ้าเก้าห้านะจะอัพอันนี้ครับผมแล้วก็กับอันนี้นะผมนะก็เป็นอันแค่นั้นครับผมนะมาพาราสไตล์ผมนะผู้ชมมาผมสเตย์ครับผมนะใช้ไปเลยครับผม แหมมายัดเทลผมเหมือนเดิมครับ ยัดเทลไปเลย หมายัดเทลแล้ว มาพาราเนี่ยแม่แบ่งแบ่งลงชาไม่ค่อยได้ว่ะในสายตาผมนะผมจะแบ่งไปลงวิทย์เยอะหน่อยครับผม หมาพาราหมาหมาพาราเนี่ยก็คือวิทย์วิทย์วิทย์นี่จำเป็นต่อเขาอยู่นะผมนะถ้าว่า ถ้าว่ามันไม่มีอ่ะมันไม่ใช่อ่ะเข้าใจไหม เลือดประมาณที่เลือดประมาณที่ผมเล็งไว้ก็ประมาณพันเจ็ดก่อนนะเวลแปดสิบห้าประมาณผมว่าผมนะ มาพาราต้องยืนถึกนิดนึงครับผมแม่ไป นี่เจ็ดครับผมแล้วก็วิ่งวิ่งลงแล้วที่เหลือผมจะลงเอจีครับผม ห้าจุดสองห้าจุดสาม ได้สี่ไหมโอเคห้าจุดสี่ พันเจ็ดร้อยพันเจ็ดร้อยยี่สิบเหรอ เออว่ะหรือว่าวิ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบดีกว่า เอ้ยเลือดพันเจ็ดร้อยยี่สิบครับผมโอเคครับผมนี่พันเจ็ดร้อยสามสิบด้วยครับผมแม่ มาต่อไปก็จะเป็นการลาก skill ครับผมนะ skill ที่ผมลากนะผมนะลากตามได้นะผมนะเผื่อใครแบบ อยากแบบถนัดเหมือนผมนะ นี่สามครับผมแล้วก็แกนคอร์สแล้วบัตรบัตรแฟงครับผม บัตรแฟง มาพาราเนี่ยก็เน้นอย่างที่บอกครับผมนะเน้นเทลกับวิทครับผมอันนี้ผมก็จะสรุปครั้งผมพาราที่ผมเล่นก็คือเทลวิทแล้วก็พาราเอ้ยเบสพุ่งก็เทลเทลนำครับผมแล้วก็เทลนำแล้วก็ลองเอจิลองวิทก็ได้แล้วก็ส่วนส่วนมามาเจาะก็ เอ ที เคนำครับผม เอ ที เคนำแล้วก็ลองวิทลอง เอ่อลองวิทลองเอจิครับผมนะ ก็ไปต่อกันเลยครับผม ครับ สอง อันนี้ผมจะจัดจัดที่นิ้วนิ้วผมมันไปนะอันนี้ก็สไลด์ห้าถูกแล้วแล้วก็ zero strike หก อืม โอฟสักแปดป่ะแล้วก็ฟูฟูเลือดเจ็ด แหม่ มันต้องเปิดร่างทองก่อนใช่ไหม ถ้าเปิดร่างทองก่อนผมไว้ตรงนี้ดีกว่าแล้วกระกระจกผมเออว่ะ ว่ากระจกต้องไว้นี่ด้วยนะผมนะ ว่าแบ่ง เซโร่หกหรอ ก็ต่อมาครับผมก็ skill ตรงนี้ครับผมนะ นี่พารามันมีอันนี้มาด้วยผมแหม่ skill เยอะโอ้มาพารา skill เยอะจริง ขึ้นวินใส่มาแล้วโอเค นี่สองแล้วก็ที่ผมจะใส่ต่อก็คือเซตชาครับผม เซตชา ฝั่งเซตชาเนี่ยผมจะใส่พวก Brave Spirit แล้วก็ Holy Sword ไปด้วยนะผมนะเพราะมันใกล้ๆมือกันดีนะผมนะโอเคผมก็ เป็นไงบ้างผมสำหรับคลิปนี้ผมนะผมก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะผมนะหมาพาราเอ้ยไม่หมาพาราดิหมาพาราหมาเบดหมาเจาะสไตล์ผมนะคุณคุณผู้ชมนะสำหรับท่านที่คิดว่าเออว่าพี่ครับทำไมเราไม่อัพ skill นี้ skill นี้ครับผมท่านสามารถไปไปปรับแต่งได้นะครับผมนะอันนี้มันก็คือแบบหมาในสไตล์ผมนะที่ว่าที่ผมคิดนะผมนะที่ว่าที่ผมเล่นอ่ะมันก็จะประมาณนี้นะครับผมนะก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะวัยรุ่นนะคลิปนี้มันก็อาจจะไม่มันแบบรอยแรงแกงเนี่ยสักเลี้ยงสักเท่าไหร่นะคลิปนี้แบบมันสาระน้องบ่าวนะมันสาระนะผมนะ ก็ ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ครับผมนะก็ถ้าหากท่านใดที่ชอบผมก็ขอ subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะผมนะก็ถ้าชอบ subscribe ผมนะก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมนะแล้วก็ถ้าหากท่านใดที่อยากไปดูใน stream ก็ไปดูได้ผมที่เพจเด็กใต้ E-sport stream ทุกหนึ่งทุ่มครึ่ง ประมาณทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครับผมสำหรับนี้ผมขอจบคลิปอย่างนี้ครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านผมขอบคุณที่รับชมจบถึงวินาทีนี้ไปน้องบ่าวเจอกันวันพรุ่งนี้สำหรับนี้ขอจบจบคลิปครับผม วันนี้ครับผมไปแล้วครับผมเจอกันครับผมไปแล้วสวัสดีครับไปแล้วน้องบ่าวเจอกัน follow ด้วยนะวัยรุ่นเจอกัน.